สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ BORABARO อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบราก็จะมาทำการ unboxing อีกครั้งนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกระเป๋านะ ซึ่งโบราเพิ่งได้มาจาก Celine เลย แต่ว่าคือจะบอกว่ารุ่นนี้มันต้องจองนะคะ ต้องมาจำจองกับทางช็อป แล้วก็ โบรารอไปประมาณ2อาทิตย์มั้ง2อาทิตย์3อาทิตย์ไม่แน่ใจ แต่โบราโอนเงินจองไปก่อนนะคะ แล้วก็ทีนี้เซลล์เขาก็โทรมาบอกว่าเมื่อวานนะได้ของแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนี่ดีใจมากก็เลยแบบว่า รีบไปเอาเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมา unboxing ให้ดู แล้วก็จะรีวิวให้ดูด้วยเลยนะคะ ว่ากระเป๋าใบนี้มันใส่อะไรได้บ้าง จุอะไรได้บ้าง แต่บอกก่อนเลยนะคะ ว่าใบนี้ ทุกคนแบบตั้งตารอจริงๆ มันฮิตมากจริงๆ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกล่องของน้องนะคะเดี๋ยวเราลองดู นี่ค่ะ นี่กล่องใหญ่เริ่มเลย เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีกับข้างในเป็นอะไรเนาะ เป็น Clutch on Chain นะคะของ Celine นะคะ อันนี้คือฮิตมากและในช็อปไม่มีโชว์นะคะ คือว่าถ้าอยากได้เนี่ยต้องมัดจำเงินจองเท่านั้นนะคะ แล้วก็รอจนกว่าของจะมา แล้วทางเซลล์ก็จะโทรมาบอกเราเองว่าของมาแล้วนะอะไรอย่างนี้ นี่น่ารักไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ แล้วก็ดูว่าน้องอาจจะจุอะไรบ้างเนาะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ก็เอาของข้างในออกแล้วนะคะ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดูนะคะว่าน้องจะใส่อะไรได้บ้าง อันนี้คือกระเป๋าที่โบราใช้อยู่ตอนนี้นะคะมิว เริ่มเลย กระเป๋าตังค์ ใส่ได้ไหม ใช้ได้ ใช้ได้ค่ะ ยาดม แก่แล้ว หวี นะคะ อันนี้มือถือ แต่เราว่ามือถือใส่ไม่ได้ เพราะว่าเราอะใช้12 Pro Max อะมันใหญ่อะ มันก็ใส่ได้อะแต่ว่ามันปิดไม่ได้ นะมันก็จะเป็นแบบแปะๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองเอาออกกันเนาะ แล้วก็ Fisherman Friends อันนี้เป็นกุญแจรถนะคะพวงใหญ่มาก ใส่เข้าไป ได้ ลิปสติก อันนี้ยาประจำตัวค่ะอยู่ในถุงนี้ อ่ะครบแล้วไม่มีอะไรแล้ว ใส่ได้จุอยู่นะนี่ เห็นไหมคะ ได้เยอะนะคะทุกคนแต่ว่าโบราจะบอกว่า คือสายอะตอนแรกอะโบราดูรีวิวอะเนาะคือเหมือนเขาสะพายแล้วมันยาวมากอะแต่โบราสูง175ใช่ปะ พอโบราสะพายอะมันแบบมันดูเต๋ออะเดี๋ยวเราสะพายให้ดู เนี่ย เห็นปะ มันอยู่แบบมันอยู่ใต้หน้าอกเลยอะ จึ๊บจึ๊บ แต่ว่าสำหรับใครที่กังวลนะคะว่าน้องจะใส่ของอะไรได้เยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะบอกเลยว่าใส่ของได้เยอะจริงๆใส่ของได้เยอะมากนะถ้าดูแบบดูอย่างนี้แล้วอะเพราะว่าน้องแบบค่อนข้างที่จะกว้างตรงนี้ เนาะ นี่ น่ารักมากคือจริงๆอ่ะจะมีสีนี้นะคะแล้วก็มีสีขาวด้วยแต่ว่าทางช็อปบอกว่าสีขาวอ่ะหายากกว่าแล้วก็ อะไรนะ มันนานๆจะเข้าทีนึงเลยอ่ะเขาก็เลยบอกเราว่าไม่ต้องจองหรอกอะไรเงี้ยมันแบบมันมีโอกาสได้ยากโบราก็เลยจองอันนี้มาแล้วก็ราคานะคะราคาใบนี้ไม่แรงเลย ว้ายโทษค่ะ ราคาใบนี้อยู่ที่ 23,500 บาทค่ะ โอเคจบการรีวิวถ้าใครสนใจนะคะก็ไปที่ช็อปพารากอนได้นะ บริการดีจริงๆโบราชอบไปดูไปถามได้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะและคลิปหน้าเจอกันนะคะบ๊ายบาย